หัวหน้าออกค่ะหัวหน้าออกเป็นเวลา โอเคนั่งลง วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องใหม่แล้ว อย่าเพื่อแจกใบงาน นักเรียนดูบนโปรเจคเตอร์ของเรา วันนี้มองเห็นไหมข้างหลังพอมองเห็นไหมลูกเห็นไหมลูก มันแจ้งเกินไป แบบนี้ค่ะแบบนี้อันไหนมันชัดกว่ากัน แบบนี้ชัดกว่าเนาะเห็นรีโมทด้วย โอเควันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเลขยกกำลังหลังจากคาบก่อนเราเรียนเรื่อง เลขยกกำลังไปเราพอจะรู้หรือยังว่าเลขยกกำลังคืออะไร ก็คือมีประกอบด้วยอะไรบ้างเลขยกกำลัง อะไรประกอบกับอะไรถึงจะกลายเป็นเลขยกกำลังได้ ก็คือ ฐานประกอบอะไรคะ ฐานกับ เลขชี้กำลังโอเค วันนี้พอเข้าใจแล้วเนาะวันนี้เราก็เลยจะมาเรียนเรื่องการคูณเลขยกกำลังก็คือหัวข้อที่หนึ่งคือ การคูณเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม ก็คือเลขที่ชี้กำลังเลขชี้กำลังเขาเนี่ย อันนี้มันมีเต็มลบด้วยเนาะอันแค่เป็นตัวอย่างประกอบด้วยแต่ความจริงวันนี้เราจะมาเรียนแค่ที่เป็นเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบเท่านั้น โอเคไหมคะ นักเรียนอ่านในกรอบสี่เหลี่ยม ดูซิเขาอ่านว่าอะไร เมื่อ A เอาอ่านพร้อมกันอ่านพร้อมกัน1 2 3เมื่อ A ใดๆ เขาบอกว่าเมื่อ A แทนจำนวนใดๆ M และ N แทนจำนวนเต็มบวก M และ N ในที่นี้คือเลขอะไร เลขชี้กำลัง และนักเรียนอ่านนักเรียนดู A ยกกำลัง M คูณ A ยกกำลัง N เท่ากับ A ยกกำลัง M บวก N นักเรียน มีอะไร สงสัยไหมคือมีอะไรแปลกๆไหมอ่านอะไรที่มันดูแปลกๆทำไมใช่ไหม ทำไม A ต้องยกกำลัง M แล้วคูณ A ยกกำลัง N ทำไมตรงนี้ทำไมตรงนี้ฐานมันถึงเหมือนกัน ทำไมฐานถึงเหมือนกัน แล้วคำตอบทำไมเหลือ A แค่ตัวเดียวทำไมเหลือฐานแค่ตัวเดียว นักเรียนมาดูช่องข้างล่างเห็นไหมสีเหลืองช่องข้างล่างสีเหลืองไอ้ครูขยับโปรเจคเตอร์ขึ้นไปอีก นักเรียน อ่านช่องสีเหลืองพร้อมกัน
การคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน
เห็นไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนเลขที่มีฐานเหมือนกัน และ ฐานแตกต่างกัน เมื่อเขาบอกว่าเมื่อฐานเหมือนกันเราสามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้โอเคไหมคะ ดังนั้น ถ้าสมมติว่านักเรียนดูตัวอย่างที่หนึ่งลองไปดูตัวอย่างที่หนึ่งก่อน ตัวอย่างที่หนึ่งง่ายๆ basic คือ จงเขียนผลคูณ2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง5ในรูปเลขยกกำลัง เขาก็เอา2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง5ขึ้นมาใช่ไหมคะเท่ากับนักเรียนเห็นไหม2ยกกำลัง3กับ2ยกกำลัง5ฐานเขาเป็นไงกันเหมือนหรือต่างกัน เหมือนกันเขาก็เลยเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันเลยคะ บวกกันเลย แต่นักเรียนดูทำไม2คูณเนี่ย2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง5ทำไมเขาไม่เอาฐานมาคูณกันลูก
การเหมือนกัน
มันเป็นอะไรนักเรียนดูห้องมันเป็นหลักการของเขาก็คือถ้าฐานเหมือนกันคำตอบก็คือฐานเหมือนเดิม ฐานก็จะเท่าเดิมแต่เลขชี้กำลังเป็นไงกัน เอามาบวกกันใช่ อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่าเขาได้มา2ยกกำลัง3บวก5คำตอบก็เลยได้2ยกกำลัง8แบบนี้โอเคไหมคะ แล้วตัวอย่างที่2มาดูตัวอย่างที่2นี่ตัวอย่างที่2แตกต่างแล้ว จงเขียนผลคูณ27คูณ3ยกกำลัง4ในรูปเลขยกกำลัง เขาทำยังไง27ตรงนี้ถึงกลายเป็น3ยกกำลัง3รู้ไหม เขาใช้วิธีการอะไรมีใครตอบกูได้
3 7
27ทำไมตรงนี้27ถึงกลายมาเป็น3ยกกำลัง3ได้มีใครตอบกูได้ว่ามันหายังไง
เขาเอาเก้า
ก็จะได้ เพื่อนจะพยายามบอกว่า27สามารถแยกตัวประกอบออกได้ใช่ไหมลูก ลองมาแยกตัวประกอบ27ดู ฝั่งนี้ละกัน นักเรียนดูนะ27เราใช้แนวคิดการแยกตัวประกอบ แนวคิดเราใช้แนวคิดการแยกตัวประกอบโอ้ลายมือสวยมาก27สามารถแยกออกได้ใช่ไหม
ใช่
อะไรเอ่ยคูณกันเราได้27คะ
9
3กับ9 9กับ3หรือ3กับ9มีค่าเท่ากันโอเคไหมคะเสร็จแล แล้ว3แยกได้ไหม ไม่ได้9สามารถแยกได้อีกใช่ไหมลูกเป็นอะไร3คูณ3ได้9และนักเรียนดูปลายหางเขามีตัวอะไรบ้าง3กี่ตัว3 3ตัวแสดงว่า27เท่ากับ3ยกกำลัง3โอเคไหมคะตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ลูก3ยกกำลัง3ซึ่งมีค่าเท่ากับ27เหมือนกัน เขาแต่จำนวนเต็มเขาแยกจำนวนเต็มออกมากลายเป็นเลขยกกำลัง แสดงว่าถ้าข้อไหนนักเรียนเป็นจำนวนเต็มแบบนี้นักเรียนจะต้องแยกให้เขาเป็นเลขยกกำลังก่อนถึงจะสามารถเอามาคูณกันได้ โอเคไหมคะ มันก็เลยกลายเป็น27เนี่ย27นี่ก็เลยกลายเป็น3ยกกำลัง3นักเรียนสังเกตไหมมีอะไรแตกต่างจากเดิม นักเรียนเห็นจุดๆนั้นไหมจุดๆไอ้นั่นน่ะเห็นไหมลูก นักเรียนรู้ไหมจุดๆนี่คืออะไร คูณโอเค จุดๆแทนคูณได้เหมือนกันนะคะต่อไปนักเรียนเรียนสูงขึ้นนักเรียนจะไม่ใช้เครื่องหมายคูณแล้ว ได้ นักเรียนจะไม่ใช้เครื่องหมายคูณแล้วต่อไปนักเรียนจะใช้เครื่องหมายจุดๆแบบนี้ ถ้านักเรียนสังเกตนักเรียนเปิดเข้าไปดูแบบฝึกหัดครูจะเขียนจุดทั้งหมดเลย ไม่เขียนคูณ โอเคไหมคะ โอเคให้นักเรียนรับรู้ว่าจุดๆนี้คือการคูณ มาต่อของเรา27กลายมาเป็น3ยกกำลัง3คูณกับ3ยกกำลัง4เสร็จแล้วฐานเหมือนกันหรือยังลูก เหมือนกันแล้วเราทำอะไรกันเลยเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง3คูณกับ4 3บวก4เป็น7คำตอบข้อนี้ก็เลยจะตอบ3ยกกำลัง7มีใครสงสัยไหมตัวอย่างที่2ใครสงสัยไหมลูก ไม่มี ต่อไปตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3ก็ ปกติเลยทำปกตินักเรียนตัดข้ามมาดูตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้เขาแค่อธิบายให้นักเรียนรู้เฉยๆว่าการคูณเลขที่ติดลบไปเรื่อยๆอันนี้อย่างเช่นลบ5ยกกำลัง4ใช่ไหมลบ5ทั้งหมดยกกำลัง4ก็จะเป็น ขอเขียนฝั่งนี้นะคะ ลบ5คูณลบ5คูณลบ5คูณลบ5ทั้งหมดกี่ตัว4ตัว โอเค เสร็จแล้วนักเรียนลองคูณดูมาได้625จริงป่ะ ลบ5คูณลบ5ลบลบคูณกันคำตอบไม่ติดลบ5 5เป็น25ใช่ไหมคะ ลบคูณลบคำตอบจะกลายเป็นบวก ต่อไป 25 ไปคูณลบ 5 เป็นเท่าไหร่125คำตอบเป็นบวกหรือเป็นลบลูก เป็นลบเพราะว่า25เป็นบวกและลบ5เป็นลบคำตอบก็เลยต้องเป็นลบ25แบบนี้โอเคไหมคะ แล้ว125ลบ125คูณกับลบ5เป็นเท่าไหร่625คำตอบติดลบไหมลูก ไม่ติดลบเพราะลบคูณลบนี้เห็นไหมคะเขาก็เลยอธิบายมาว่าลบ5ยกกำลัง4เนี่ยทั้งหมดยกกำลัง4เนี่ยเท่ากับ625แล้ว5ยกกำลัง4ก็เท่ากับ625เหมือนกันใช่ไหมก็คือ5คูณกัน4ครั้ง5ตัว5อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คูณเต็มตัวเลย25 25คูณ5เป็น125 125คูณ5เป็น625แสดงว่า2ตัวนี้เป็นไงกัน ถูกต้องเขาอธิบายเฉยๆเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มที่บรรทัดนี้เลยก็คือลบ5ทั้งหมดยกกำลัง4คูณกับ5ยกกำลังลบ2อันนี้คือตัวอย่างลองยกกำลังลบ2ดู เสร็จแล้วต่อมาก็จะได้เท่ากับ5ยกกำลัง4คูณกับ5ยกกำลังลบ2เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้มันเท่ากันใช่ไหมเราก็เลยสามารถเขียนในรูปนี้ได้เพราะว่าเราจะทำให้ฐานมันเป็นไงกันเท่ากันเพราะว่าฐานตัวหนึ่งมันเป็น5ค่าของค่านี้มันเท่ากันเราสามารถเขียนอยู่ใน5ยกกำลัง4ได้โอเคไหมคะ มันก็เลยเอา5เนี่ยยกกำลัง4ได้ เปลี่ยนโจทย์ได้ เสร็จแล้วฐานเหมือนกันหรือยัง5กับ5เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันเลยบวกกันเลยโอเคก็จะกลายเป็น เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง4บวกกับลบ2ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่4บวกกับลบ2ได้เท่าไหร่ลูก4บวกกับลบ2ได้เท่าไหร่ เท่ากับ2มันคำตอบข้อนี้ก็เลยจะตอบ5ยกกำลัง2โอเคไหมคะ หลักการง่ายๆคือถ้ามันเป็นเลขตัวไหนเราก็ต้องทำฐานให้มันเหมือนกัน พอฐานเหมือนกันปุ๊บนักเรียนก็สามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกันได้เลยโอเคไหมคะ ถ้าพอเข้าใจแล้วลองเปิดหน้ามาหน้าแบบฝึกหัดที่1การคูณเลขยกกำลัง ก็มีสมบัติมาด้วยสมบัติก็คือเป็นไง เหมือนกับตัวอย่างเหมือนกับในช่องสี่เหลี่ยมของเรานักเรียนลองทำข้อ1ดู ถึงข้อ10เลยลองทำดูนะคะ อันดับแรกครูจะให้ทุกคนอาสาออกมาทำ คนละ1 คะแนน หายากไหม ใครอาสามาทำโอเค ดูนะนั่งลงนั่งลงกัญญาภานั่งลง นั่งลงนั่งลง นักเรียนตั้งใจดู ถ้าถูกเราก็จะไปเช็คของตัวเองว่าเราทำถูกไหม ตรวจเลย ใครเสร็จแล้วตรวจเลยนะคะมาข้อหนึ่งใครทำข้อหนึ่งยกมือชื่อ ท้าววีชัยเลขที่ ครูขอเป็นตัวย่อนะ เลขที่4เนาะ มาดูทวีชัยค่ะ โจทย์ถูกไหมบอกด้วยนะ3ยกกำลัง4คูณกับ3ยกกำลัง12ทวีชัยบอกว่า ฐานเหมือนกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยทวีชัยได้3ยกกำลัง4บวกกับ12เท่ากับ3ยกกำลัง16ถูกไม่ถูกถูกโอเคปรบมือทวีชัยหน่อยค่ะ ทวีชัยบวกหนึ่งนะ นี่ ผิดถูกไม่เป็นไรบวกหนึ่งให้ทุกคนที่ออกมา ข้อสองโจทย์ใครทำข้อสองยกมือ ณัชพันธ์ณัชพันธ์ตัวย่อนะเลขที่1เนาะ ณัชพันธ์บอกว่า5ยกกำลัง9คูณกับ5ยกกำลัง0ถูกไหมโจทย์ถูกไหมถูกโอเคค่ะได้มา5ยกกำลัง9บวก0ได้เท่ากับ5ยกกำลัง9ณัชพันธ์ทำถูกไหมลูกถูกโอเคปรบมือให้ณัชพันธ์บวก1มา คนที่3ใครทำ ยกมือ ชื่ออะไรลูก สุทธิพงษ์ตัวย่อเลขที่18สุทธิพงษ์ได้ข้อ6ยกกำลัง3บวกกับ6ยกกำลัง2เท่ากับ6ยกกำลัง3บวก2เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้6ยกกำลัง5สุทธิพงษ์ทำถูกไหมลูก ถูกต้องโอเคปรบมือให้สุทธิพงษ์บวก1ค่ะเอาปรบมือให้ลูกเนี่ย ให้กำลังใจด้วย ข้อที่4คะแนนข้อที่4ชื่อ ณัฐกิจนอนเนเนาะ นอกอเลขที่เท่าไหร่ลูกณัฐกิจ 2ใครที่ทำเสร็จแล้วตรวจของตัวเองด้วยว่าถูกไหม ณัฐกิจได้ข้อ100ยกกำลัง2คูณกับ100ยกกำลัง5ณัฐกิจได้มา100ยกกำลัง2คูณบวกกับ อะไรไม่ใช่สิหารเหมือนกัน100ใช่ไหมณัฐกิจเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยได้7แสดงว่าข้อนี้ตอบ100ยกกำลัง7ถูกไหม ถูกโอเคปรบมือให้ณัฐกิจหน่อย ตอบโอเคด้วย ใครทำข้อ7ลูกเฉลยแบบรวดเร็วสุทธิรัก สอเสือรอเรือวงเล็บ เลขที่เท่าไหร่ลูก 17สุทธิรักได้ข้อ7ข้อ7คือ27บวกกับ3กำลัง3อันดับแรกสุทธิรักทำยังไงลูก เอา27ไปแยกตัวประกอบซึ่ง27แยกตัวประกอบออกได้3ยกกำลัง3ก็เลยได้ฐานเหมือนกันพอฐานเหมือนกันสุดที่รักก็เลยเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันเลยบวกกันบวกกันก็เลยได้3ยกกำลัง6สุดที่รักทำถูกไหมคะ ถูกค่ะปรบมือให้สุดที่รัก สุดที่รักนะ ข้อ8ใครทำคะ วะ วิชิดา ใช่ไหม วิชิดา3ตัวย่อจำได้แล้วเลขที่เท่าไหร่คะ35โอเค วิชิดาได้โจทย์5ยกกำลัง2คูณกับ25อันดับแรกวิชิดาทำอะไร เปลี่ยนตัวจำนวนเต็มบวกเป็นเลข ยกกำลังโดยการแยกตัวประกอบของ25ก่อน วิชิดาแยกได้ 5ยกกำลัง 2ก็เลยได้เป็น5ยกกำลัง2คูณกับ5ยกกำลัง2เท่ากับ ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยวิชิดาก็เลยเอาเลขชี้กำลัง2กับ2มาบวกกันก็เลยเป็น4ก็เลยตอบเป็น5ยกกำลัง4ถูกไหมคะ ถูกไหมถูกต้องปรบมือให้วิชิดา มาเราเดินทางมาเกือบถึงเส้นชัยแล้ว ข้อ9ใครทำเลย ใครนะใครนะ คนสวยของเราชื่ออะไรนะกัญญาพัฒน์กัญญาพัฒน์กยพเลยนะกัญญาพัฒน์เลขที่เท่าไหร่ลูกกัญญาพัฒน์21โอเค มา กัญญาพัฒน์ได้โจทย์9คูณ3ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ กัญญาพัฒน์แบบแรกกัญญาพัฒน์เอา9เนี่ย9ที่เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยมาแยกตัวประกอบก่อนก็คือได้3คูณ3เป็น9ก็เลยได้3ยกกำลัง2 9ก็จะเท่ากับ3ยกกำลัง2โจทย์ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง2คูณ3ยกกำลัง2ทีนี้พอฐานเหมือนกันกัญญาพัฒน์ก็เลยเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยก็จะกลายเป็น2บวก2ตรงนี้ใช่ไหมคะเลขชี้กำลังเสร็จแล้วคำตอบก็กลายเป็น3ยกกำลัง4ถูกต้องปรบมือให้กัญญาพัฒน์หน่อยค่ะ ข้อสุดท้ายของเราของใครคะ สุทธิพงศ์ สุทธิพงศ์เลขที่ เราก่อนเลขที่18ข้อสุดท้ายก่อนข้อสุดท้ายก่อน สุทธิพงศ์หายังไงอันดับแรกสุทธิพงศ์ทำอะไรลูกแยกตัวประกอบของ125ได้เท่าไหร่5ยกกำลัง3สุทธิพงศ์ก็เลยสังเกตเห็นเฮ้ยฐานมันเหมือนกันแล้วสุทธิพงศ์ก็เลยเอาเลขชี้กำลัง5ยกกำลัง3คูณกับ5ยกกำลัง2เนี่ยมาบวกกันเลย ก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง3บวก2เท่ากับ5ยกกำลัง5ถูกต้องปรบมือให้สุทธิพงศ์หน่อยค่ะ โอเค เก่งมากวันนี้นะคะนักเรียนก็ มีใครสงสัยไหมถามก่อน ไม่มี